ไอ ที Support วันนี้นะครับ จะมาสอนแก้นะครับ แก้การเปลี่ยนชื่อ เอส เอส ไอ ดี ในวงแลนนะครับ อย่างเครื่องนี้นะครับ ชื่อ เอส เอส ไอ ดี ปัจจุบันนะครับ คือ ที เอช Wi-Fi by เอ็น บี ที ซี นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเลขสองต่อท้ายอันเนี้ยต้องไม่มีนะครับ หรือบางศูนย์นะครับ บางศูนย์ก็ จะไม่ใช่ ที เอช Wi-Fi นะ จะเป็น Network สอง สาม สี่ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อกันนะครับ ก็อ่านี่ผมทำมาให้เรียบร้อยแล้ว อยู่ใน Notepad นี้เลย วิธีการเข้านะครับ เราจะไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนกันที่โปรไฟล์นะครับ วิธีเข้านะครับก็คือมากดที่ปุ่ม Search ด้านล่างซ้ายมือนะครับ พิมพ์ว่า Regedit ตามนี้เลยนะ R E G อ่ะมาแล้วนี่นะครับ Registry นะครับ Registry Editor Regedit เหมือนกันนะครับ เราเข้าไปเลย กด yes นะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะได้มารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่ HKEY_LOCAL_MACHINE นะครับ ทีละขั้นนะครับ ออยู่ที่อันนี้นะครับ เสร็จแล้วกดลูกศรขวานะครับ หรือจะกดดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็น ซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์คืออันนี้ อันนี้นะครับ ต่อไป Microsoft เราก็เลื่อนลงมาดู Microsoft อันนี้ โอเค ต่อไป Windows เอ็น ที ค่อยๆเลื่อนลงมา มันมีเยอะนะครับ ค่อยๆดูให้ดีนะ Windows เอ็น ที อ่า นี่เจอละ อ่า แล้วก็ Current นะครับ มีอยู่อันเดียวนะครับ เข้ามาเลย อันนี้ Network List นะครับ Network List N Network List อ่า เจอละ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ คือคำว่า Profile นะครับ อันนี้ Profile อันนี้จะมีอยู่โปรไฟล์เดียวนะครับ หรือบางที่นะครับ อาจจะมีหลายโปรไฟล์ก็ได้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปดู แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าชื่อ Network มันอยู่ตรงไหนนะครับ เห็นปะนี่ ที เอช Wi-Fi by เอ็น บี ที ซี สอง นะครับ มันจะเป็นชื่อเดียวกันนะครับ กับที่แสดงในปัจจุบันตอนนี้นะ เห็นปะเหมือนกันเลย แล้วก็วิธีแก้นะครับ ให้เรามาคลิกขวาที่ Profile Name ตรงนี้นะครับ คลิกขวา แล้วกด Modify อ่ามันเป็นชื่อมีสองอยู่นะครับ เราจะลบสองออก ก็ลบทิ้งไปนะครับ เสร็จแล้วกดอ่าโอเค ปึ๊บ เห็นปะ ตรง Data นี่ก็หายไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดู ด้านล่างกัน อ่าเห็นไหม ชื่อ เอส ไอ ดี ก็เปลี่ยนอ่าเป็น ที เอช Wi-Fi by เอ็น บี ที ซี เหมือนเดิมแล้วนะครับ เลขต่อท้ายไม่มีละ ส่วนถ้าใครเป็นแบบอ่า เป็นชื่ออย่างอื่น เป็นชื่อ Network อะไรพวกนี้เราก็ วิธีเดียวกันนะครับ เราก็คลิกขวา แล้วก็ modify เปลี่ยนชื่อไป ก็จบนะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง แต่วิธีการเข้านะครับ ขอย้ำนะครับ เข้าทีละขั้นตอนตามนี้ให้ถูกนะครับนี่ อย่าไปเข้าผิดโฟลเดอร์นะครับ มันจะมีค่อนข้างที่จะเยอะ เดี๋ยวจะงงเอา ประมาณนี้แล้วกันครับ ลองไปทำกันดู